ด้วยสกอร์แบบนี้ กำลังจะมีเรื่องของ อ้าวอย่างนี้นี่เวสซี่ไปรอเล่นตรงนั้น ไม่ได้ครับแล้วจะโดนเหลืองเอาด้วยครับ โดนเหลืองครับ
เป็นใบเหลืองใบที่4นะครับของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
กีดขวางการเปิดบอลของผู้รักษาประตูไม่ได้ครับโดนเหลืองไปครับเวสซี่ อย่างนี้เหลือง2นะครับ ฝั่งเมืองทองท้วงว่ามีเหลือง2ใช่ครับเหลือง2ครับเหลือง2ครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนเหลืองตั้งแต่ตอนลงมาเป็นสำรองใหม่ๆ
ครับในช่ว
ตอนลงมาช่วง action แรกๆเลยครับโดนเหลือง 2ครับ
งนาทีแรกเลยนะครับ เป็นเหลืองแดงเลยครับนาทีที่90+1ครับ เวสลีย์โอ้โหเนี่ยครับจังหวะโอ้โห
โอ้
ชัดเจนครับ
ทำแล้วว่าโอพาตัวเองไปโดนเหลืองแท้ๆครับเวสลีย์ครับ